สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำอาหารอีสานเมนูอู๋ไก่ค่ะ วัตถุดิบก็จะมีไก่นะคะ นี่คือไก่ค่ะ แล้วก็เครื่องแกงก็จะมีหอมแดง มีกระเทียม มีพริกแห้ง มีพริกสดนะคะ แล้วก็มีข่า มีขิงอ่อน มีตะไคร้ มีน้ำปลาร้า มีน้ำปลา มีใบแมงลัก ต้นหอมนะคะ เราจะมาตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะ เริ่มที่ตะไคร้ ตำตะไคร้แล้วก็ข่าขิงอ่อนรวมกันเลยค่ะ เราจะตำไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เราจะตำทุกอย่างเข้าด้วยกัน เดี๋ยวก็มาดูตอนที่ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วประมาณนี้นะคะ นะคะ ไม่ละเอียดมาก ทีนี้เราก็มาเริ่มทำกันเลย เราจะเอาไก่ใส่ใส่หม้อนะคะ แล้วก็เอาเครื่องแกงที่โขลกตะกี้นี้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปคนให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าเราต้มสุกเราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มเองปรุงเองค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงค่ะ สูตรนี้เรียกว่าอู๋ไก่นะคะ เป็นการปรุงอาหารพื้นบ้านอีสานค่ะ น้ำลงไปนิดนึง แล้วเราก็จะใส่ต้นหอม ใบแมงลักลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ลดไฟลงใช้ไฟกลางนะคะ แล้วเราก็จะปิดหม้อไว้ค่ะ แล้วกลับมาดูตอนที่ไก่สุกนะ ได้เวลาประมาณหกนาที แล้วก็มาเปิดดูนะคะ สุกหรือยัง อ๋อ สุกแล้ว สุกแล้ว เราจะมาชิมดูนะคะ ชิมดูค่ะ รสชาติพอดี ไก่ก็สุกแล้ว เดี๋ยวเรา ไว้อีกสัก สองนาทีนะคะ ก็มาดูอีกครั้งหนึ่งไก่สุกแล้วค่ะ หอมมาก สุกดีแล้วค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับอูไก่ อูไก่นะคะ เราก็จะมาตักเสิร์ฟเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้น่ากินมากค่ะ กินกับข้าวเหนียว ร้อนๆ อร่อยมากค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ